ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านคลองตะเคียนสหวิทยาเขตหนองใหญ่บริหารงานโดยนายอิทธิพล กลั่นดอกไม้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองตะเคียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน ข้าราชการครู 15 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน จำนวนห้องเรียนปฐมวัย 3 ห้องประถมศึกษา 6 ห้องขยายโอกาส 3 ห้อง จำนวนนักเรียน 211 คน ชั้นอนุบาล 50 คน ชั้นประถมศึกษา 105 คน ชั้นมัธยมศึกษา 56 คน ด้านบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาจัดประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนจัดประชุมเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 สถานศึกษาจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการเรียนการสอนจัดประชุมเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 68 สถานศึกษามีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปีการศึกษา 2568 โดยใช้สื่อการสอนของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประกอบการสอน 1.4 สถานศึกษามีกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางสมอง Executive Function หรือ EF กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา สถานศึกษามีแนวทางในการส่งเสริมการเรียนการสอนภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง โดยบูรณาการบริบทสถานการณ์และแหล่งเรียนรู้บูรณาการกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น ใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล Google Earth ใช้สื่อภาพยนตร์ในการสอนประวัติศาสตร์ สร้างภูเขาไฟจำลองจริง ใช้คลิปเกี่ยวกับภูมิประเทศภูมิอากาศหรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ ใช้สื่อภาพยนตร์ในการสอนประวัติศาสตร์ พานักเรียนไปเยี่ยมชมสถานที่จริง สถานศึกษามีการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล สู่ความเป็นเลิศแนวทางการพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านทัศนศิลป์ ดนตรีและนาฏศิลป์กีฬาส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถพิเศษด้านทัศนศิลป์ ดนตรีและนาฏศิลป์กีฬาจากโครงการและกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและนอกโรงเรียน สถานศึกษามีการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล สู่ความเป็นเลิศมีแนวทางการยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามกรอบการประเมิน พิซ่า 2025 โดยใช้คู่มือของโรงเรียนบ้านคลองตะเคียน สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามถนัดและความสนใจ พหุปัญญา ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น ตามแผนปฏิบัติการ สถานศึกษามีการนำปัญญาประดิษฐ์ AI และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยใช้ AI เช่น แอปพลิเคชัน Gemini ในการสร้างภาพนิ่งต่างๆ แอปพลิเคชัน ChatGPT ในการศึกษาหาความรู้ ด้านบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีประมาณพ.ศ. 2569 สถานศึกษาจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีประมาณพ.ศ. 2569 ทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ ประจำปีประมาณพ.ศ. 2569 สถานศึกษาดำเนินการจ่าย ค่าอุปกรณ์การเรียน ตามโครงการเรียนฟรี 15 ปี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ดำเนินการแล้วเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 จำนวนนักเรียนที่รับงบประมาณ 188 คนนักเรียนที่ไม่ประสงค์รับงบประมาณจำนวน 23 คน สถานศึกษาได้ทำการยืมเงินจากเงินอุดหนุนรายการค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมาใช้ในการจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามโครงการเรียนฟรี 15 ปี ปีการศึกษา 2568 โดยมีโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2568 กิจกรรมวิชาการกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรมลูกเสือเนตรนารีผู้บำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมทัศนศึกษากิจกรรมการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล การดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันของสถานศึกษายังไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวันจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองปลูเนื่องจากอยู่ในขั้นตอนรอการจัดสรรงบประมาณทำการยืมเงินอุดหนุนรายการค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมาใช้ในการดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวัน รูปแบบโครงการอาหารกลางวันที่สถานศึกษาดำเนินการจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ สถานศึกษาใช้โปรแกรมไทยสคูลลันในการจัดเมนูอาหารกลางวันดำเนินการจัดเป็นรายเดือน การดำเนินงานตามโครงการอาหารเสริมนมของสถานศึกษาได้รับอาหารเสริมนมแล้วเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ประเภทนม UHT จำนวน 4,170 กล่อง ด้านบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการวางแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขาดสาขาวิชาเอก 1 ภาษาอังกฤษ 2 การศึกษาปฐมวัย 3 คณิตศาสตร์ การบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพออากาศถ่ายเทและความปลอดภัยทางกายภาพ เช่น การจัดระบบจราจรที่ปลอดภัยและความปลอดภัยทางสังคม มีบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นมิตรและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ความพร้อมของอาคารสถานที่อาคารเรียนใช้งานได้ปกติจำนวน 3 หลังอาคารอเนกประสงค์ใช้งานได้ปกติจำนวน 1 หลังสนามกีฬาใช้งานได้ปกติจำนวน 1 สนามห้องน้ำใช้งานได้ปกติจำนวน 16 ห้องห้องคอมพิวเตอร์ใช้งานได้ปกติจำนวน 2 ห้องโรงอาหารห้องสมุดห้องพยาบาลห้องวิทยาศาสตร์ห้องคณิตศาสตร์ห้องนาฏศิลป์ใช้งานได้ปกติจำนวน 1 ห้อง สถานศึกษาบำรุงรักษาและตรวจสภาพระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัยและพร้อมใช้งานเสมอโดยการตรวจสอบระบบไฟฟ้าเป็นประจำ เช่น สายไฟ แผงสวิตช์และอุปกรณ์ต่างๆ และบำรุงรักษาโดยการแก้ไขส่วนที่ชำรุดหรือเสื่อมสภาพทันที พร้อมทั้งควบคุมดูแลการใช้งานอย่างใกล้ชิดและให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากรเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า สถานศึกษาใช้น้ำจากแหล่งน้ำประปาหมู่บ้านสถานศึกษามีระบบน้ำใช้ที่เพียงพอต่อจำนวนบุคลากรและนักเรียน มีบริการน้ำดื่มเพียงพอไม่เสียค่าใช้จ่าย สถานศึกษามีแผนเผชิญเหตุและซ้อมแผนเผชิญเหตุ ภาคเรียนละ1ครั้ง โดยมีกิจกรรมหนีซ่อนสู้ที่ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ กิจกรรมฝึกซ้อมอพยพหนีอุบัติภัยสถานศึกษามีมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยในหลายด้าน เช่น การป้องกันตรวจสอบอาคารสถานที่ ติดตั้งกล้องวงจรปิด จัดการสิ่งแวดล้อม การปลูกฝังการให้ความรู้และสร้างจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยผ่านกิจกรรมและการเรียนการสอน และการปราบปรามเผชิญเหตุการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉิน การจัดตั้งคณะทำงาน การประสานงานกับหน่วยงานภายนอก สถานศึกษามีการติดตามประชากรในวัยเรียน Zero Dropout ให้เข้ารับการศึกษาโดยสำรวจนักเรียนจากนร01ในเขตพื้นที่บริการเพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีเข้าสู่ระบบการศึกษาจัดข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเพื่อใช้ดูแลและป้องกันไม่ให้นักเรียนออกจากระบบการศึกษา รวมถึงช่วยเหลือเด็กตกหล่นเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบ ผู้อำนวยการสถานศึกษาดำเนินการบันทึกสมุดหมายเหตุรายวันเป็นปัจจุบันสถานศึกษาดำเนินการบันทึกทะเบียนนักเรียนเป็นปัจจุบัน นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 13 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดโปร่งใสและตรวจสอบได้ จุดเด่นของสถานศึกษาด้านทักษะอาชีพ กิจกรรมการศึกษาเพื่อการมีงานทำ Work Based for Educational Management ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการมีงานทำ เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน เรื่องเสาวรสฟักข้าวและกล้วยกิจกรรมศึกษาต้นกำเนิดประเภทประโยชน์การเพาะปลูก การดูแลการเก็บเกี่ยวการขยายพันธุ์การแปรรูปตลอดจนการออกแบบบรรจุภัณฑ์และทำการตลาดบนโลกออนไลน์ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินผลการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568